ผลการขึ้นและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร อำเภอเมืองนครนายก ปี 2563 นางสุดารุ่งเรืองเกษตรอำเภอเมืองนครนายก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ให้บริการเกษตรกรขึ้นและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร โดยปฏิบัติตามมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันวิกฤตการณ์จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการจัดจุดคัดกรอง จับบัตรคิวการเข้ารับบริการ วางเจลล้างมือ ลงทะเบียนผู้มาใช้บริการ จัดจุดรอเข้ารับบริการ และขอความร่วมมือให้เกษตรกรที่มาขอรับบริการ ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าก่อนเข้ารับบริการ ในปี 2563 จนถึงปัจจุบัน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก มีเกษตรกรมาติดต่อขอขึ้นและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร จำนวนทั้งสิ้น 4,425 ครัวเรือน 10,132 แปลง เนื้อที่ 31,405 ไร่ ยกเลิกการเป็นเกษตรกร จำนวน 796 ครัวเรือน รวมเกษตรกรมาติดต่อขอรับบริการทั้งหมด 5,221 ครัวเรือน และเปิดให้บริการพี่น้องเกษตรกร ทั้งปลูกพืช และเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ที่ต้องการยื่นเรื่องอุทธรณ์สิทธิ์ ขอรับเงินเยียวยาเกษตรกร ซึ่งสามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่หน่วยงานของรัฐทั้ง 8 หน่วยงานได้แก่ 1. สำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัด 2. สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด 3. สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด 4. สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ เขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้าน 5. เขตบริการอ้อยและน้ำตาลทราย และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย 6. สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด 7. การยางแห่งประเทศไทย ทั้งจังหวัดและสาขาบริการ และ 8. สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด เกษตรกรสามารถขออุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม 2563 จนถึง 5 มิถุนายน 2563 ในปัจจุบัน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก มีเกษตรกรผู้ปลูกพืช มายื่นอุทธรณ์สิทธิ์แล้วทั้งหมด 35 ครัวเรือน โดยส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่มีสิทธิผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จากสำนักงานประกันสังคม อำเภอเมืองนครนายก มีแผนการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร จากธนาคารเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดนครนายก โดยเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน มียอดการโอนเงินแล้วเสร็จทั้งสิ้น 5,314 ครัวเรือน เป็นจำนวนเงิน 26,570,000 บาท วันที่ 20 พฤษภาคม 2563 นางสุดารุ่งเรืองเกษตรอำเภอเมืองนครนายก พร้อมด้วยนายสุเทพทองมีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับนายศักดาขุนทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่จากกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก ลงพื้นที่ร่วมบรรยายให้ความรู้ สร้างแนวคิดพื้นฐานของการทำเกษตรอินทรีย์ แก่เกษตรกรที่สนใจ มุ่งเน้นการทำการเกษตรที่อนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม แนวทางปฏิบัติของเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเน้นการผลิตความสอดคล้องกับวิถีธรรมชาติ โดยการประยุกต์ปรับใช้กลไกนิเวศธรรมชาติสำหรับการทำการเกษตร ที่สำคัญได้แก่ การหมุนเวียนธาตุอาหาร การสร้างความอุดมสมบูรณ์ของดิน ความสัมพันธ์แบบสมดุลของสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย การอนุรักษ์และฟื้นฟูนิเวศการเกษตร ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ ในวันเดียวกันนี้ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก ลงพื้นที่ติดตามและตรวจประเมินแปลงเบื้องต้น แก่เกษตรกรตำบลดงละคร ตำบลวังกระโจม ตำบลโพมณี ตำบลท่าทราย ตำบลศรีนาวา และตำบลเขาพระ ที่เข้าร่วมโครงการเกษตรอินทรีย์ปี 2563 กิจกรรมพัฒนาการผลิตเกษตรอินทรีย์ เพื่อพัฒนาเกษตรกรไปสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ อีกทั้งเกษตรอินทรีย์ยังให้ความสำคัญกับเกษตรกรผู้ผลิตและชุมชนท้องถิ่น สร้างความมั่นคงในการทำการเกษตรสำหรับเกษตรกร ตลอดจนอนุรักษ์ฟื้นฟูวิถีชีวิตของชุมชนเกษตรกรรม นางสุดารุ่งเรืองเกษตรอำเภอเมืองนครนายก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก ส่งมอบปัจจัยการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวและปุ๋ยชีวภาพ PGPR2 โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าวเพิ่มมูลค่าด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม กิจกรรมจัดทำแปลงสาธิตการนำนวัตกรรมการใช้ปุ๋ย PGPR2 และการใช้พันธุ์ข้าวเพื่อการบริโภคในการผลิตข้าวเพื่อเพิ่มมูลค่า ปีงบประมาณ 2563 ให้แก่เกษตรกรตำบลหินตั้ง ตำบลเขาพระ และตำบลวังกระโจม โดยมอบพันธุ์ข้าวกข43 จำนวน 270 กิโลกรัม ข้าวกข79 จำนวน 1,012 กิโลกรัม ข้าวปทุมธานี 1 จำนวน 870 กิโลกรัม และข้าวขาวดอกมะลิ 105 จำนวน 3,307 กิโลกรัม รวมทั้งหมด 5,460 กิโลกรัม เพื่อสนับสนุนให้แก่เกษตรกรเพาะปลูกและกระจายพันธุ์ข้าวเพื่อการบริโภค การเพิ่มมูลค่าการผลิต ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย